ประกันสังคมโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 16 จังหวัด จำนวนคนละ 2,500 บาท แล้ววันนี้ ในวันนี้นะคะ วันที่ 20 สิงหาคม 2564 สำนักงานประกันสังคมเริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในพื้นที่ 16 จังหวัด ใน 9 ประเภทกิจการ จำนวนคนละ 2,500 บาท ผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 16 จังหวัดที่ได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาท ได้แก่ กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากไทยเดลี่ค่ะ